ไมเคิล
เอ้าฮีฮี
เอาไมเคิลเอา where you come from?
I come from อยู่บ้านเลขที่หาบ้านขมินมูซีจำไว้พวกเจ้าส่วนตำบลนั้นตะเข้า อำเภอเมืองอุดรธานีมีมาแต่
เอาไมเคิล come here. ไมเคิล come here. Welcome to Thailand and ไมเคิล welcome to หยุดคุยกูก่อนโอ้ยไมเคิลอยู่มาเมืองไทยเอา you sleep at the hotel and the hotel and มึงนอนที่ไหน
แต่ยังว่านอนวัดนอนวัด ถามหาแม่
นอนกับลุงพ่อติ อดนอนมา
วันนี้คุณไมเคิลเขามาเมืองไทยเขาจะโชว์ท่า moonwalk music.
And Michael Jackson and the dancing moonwalk, okay.
ว้าว one two three โอ้โห สุดยอดสุดยอดด้านขวานะครับด้านขวานะครับ two three ปึ๊บโอ้โห สุดยอดด้านซ้ายด้านซ้าย
ว้าว
one two three เจ๊ไงขาด เจ๊ไงขาด
มีโอนตินติดด้วย
ไม่เต้นแล้วเก่งในขาดไม่ว่าหรอก
ทำไมอ่ะ
บาดดาโคตรแสบเลยอ่ะ
จุ้ย ก็นิดหน่อยทนไปทนไป
เล่นอะไรให้เกียรติกันบ้างนี่คุณ
ขึ้นมาเต้นก่อนขึ้นมาเต้นก่อน
ไม่เต้น
ไมเคิล
เอ้าฮีฮี
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ